Oh yeah, 신난다.
ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผม Water เซเว่น เจ็ด เค วันนี้เราจะมาตามคำ request ครับ คือให้ทำรีวิวอีเวนต์หน่อย อ่า แล้วผมก็จะทำในคลิปนี้ อีเวนต์ใหม่คือ เจ็ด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  นี้ เจ็ดสามตัว บางคนอาจจะยังไม่รู้ ผมจะอธิบายละกัน มันเป็น มันคืออีเวนต์เก็บแต้มครับ นี่ผมเก็บ ผมเก็บไปแล้ว ได้สี่สิบเจ็ดละ มันเป็นอีเวนต์เก็บแต้มนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด ก็สิ้นเดือนนี้แหละครับ ต้องรีบทำกันหน่อยนะ สำหรับคนที่กุญแจน้อยนี่ก็แบบลำบากอะ ผมก็กุญแจน้อยเหมือนกัน อ่ะ ผมจะอธิบายก่อนเลย จะทำยังไงให้ได้มันให้ได้แต้มให้ได้คะแนน ฝั่ง ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นสีส้มเนี่ย ที่ผมได้ สี่สิบเจ็ด เป็น quest อีเวนต์ของลูดี้ครับ หนึ่งแต้มได้จากอะไร คือเล่นโหมดแผนที่ครับ โหมดไหนก็ได้ ด่านไหนก็ได้ ระดับใดก็ได้ จะได้หนึ่งคะแนน หนึ่งคะแนนหมด ไม่ว่าคุณจะใช้เล่นใช้กุญแจหนึ่งดอก สองดอก สามดอก คุณก็ได้หนึ่งคะแนน ดันฟ้านี่ผมยังไม่ทดลองนะครับ ผมยังไม่ได้ลงดูว่ามันได้กี่คะแนน คือมันก็น่าจะประมาณหนึ่งคะแนนหมดแหละครับ ผมก็เพิ่งฟาร์ม ฟาร์มแค่ด่านธรรมดาอยู่ อันที่สามของรูดี้นะ อันที่สามคือตีบอสครับ ตีบอสเวอร์ อันที่สี่ตีมังกรครับ ตีมัง ตีมังกร อ่า ไล่ใหม่ แผนที่ดันฟ้า ตีบอสเวอร์ แล้วก็ตีมังกร จะได้คะแนน แล้วก็เก็บสะสมไว้ครับ เราก็มากด อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ เมื่อคุณกดไปแล้ว กดไปแล้วคะแนนมันจะรีใหม่นะครับ งั้นอย่าเพิ่งไปกดแบบผมนะ อันนี้ผมลองทดสอบดูเฉยๆ คือเก็บให้มันถึง สองร้อย คะแนนเลย แล้วค่อย แล้วค่อยกดลงไปเรื่อยๆ กดไป เจ็ดร้อย สามร้อย หนึ่งร้อย กดลงมาเรื่อยๆ อย่าไปกด ยี่สิบ นะ มันไม่เหมือนอีเวนท์ที่แล้วนะ อ่า โอเค ต่อไป ต่อไปเป็นอีเวนต์ของคิดครับ คิด คะแนนได้จากอะไร คะแนนของคิดได้จากการลงหอคอยครับ หอคอยนี่ก็หนึ่งคะแนนเหมือนกัน ผมเช็คดูแล้ว แล้วก็หอใต้ดิน หอใต้ดินนี้ผมยังไม่ลองครับ กุญแจหมด ผมลงไปเมื่อเช้าวันอะไรนะ <laughs> กุญ กุญแจหมดก่อน อ่า โอเค อะไรอีก พี วี พี ครับ พี วี พี นี่ก็น่าจะหนึ่งคะแนน ผมเช็คดูเมื่อกี้ แล้วก็ จี วี อี จี วี อี นี่ยังไม่ได้เช็คครับ แล้วก็ดันบอสรายวัน ดันบอสรายวันมันดันอะไรวะ บอสรายวันกับบอสเวอร์มันไม่ มันอะไรนะ <laughs> ไม่รู้แล้วกัน ผมก็จำไม่ได้ ส่วนอันข้างล่างนี้ เขาบอกว่าคะแนนที่เหลืออย่าทิ้งครับ แลกได้ฝั่งละห้าสิบครั้ง ฝั่งรูดี้ใช้หนึ่งร้อยคะแนนครับ ฝั่งคิดใช้ห้าสิบคะแนนก็คือ มันจะสุ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ สมมุติว่าแต้มคุณเหลือใช่ปะล่ะ คุณก็มากด กดพวกเนี้ย ครั้งละหนึ่งร้อยมันก็จะสุ่มไอ้นี่ขึ้นมามั้ง ได้รูบี้ได้การ์ดได้ นี่แหละ อ่ะ หวังว่าจะไม่งงเนาะ อืม ผมก็ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ยังเล่นไม่ครบเลย กำลังเช็คเช็คดูอยู่ว่าจะรีวิวพรุ่งนี้ แต่รู้สึกว่าหลายคนจะหัวร้อนกันแล้ว ก็เลย อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกัน อ่า นี่
예, 신난다.
ที่แรกผมนึกว่าไอ้ ไอ้ตัวที่อยู่ในรูปนะมันจะเป็นยู ยู ยูอีนะ ที่ไหนได้ เป็นจักรพรรดิตัวใหม่ แล้วก็ อื้อหือ สปีด สามสิบสาม นี่ผมแบบ โอ้โห รู้สึกว่ายิ่งใหม่มายิ่งเก่งขึ้น เก่งขึ้นเรื่อยๆ มันจะไปถึงจุดไหนเนี่ย เออ อีกอย่างหนึ่งสำคัญ
어머나,
อ้าว ไม่ใช่ดิ
아이 템 좀 바꾸셔야겠다.
คืออุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์อเวกทองครับ
어린 양에게 평온을 내려주소 서.
อุปกรณ์อเวกทองทำยังไง คือ นี่ คือเราต้องใช้อาวุธอันเดียวกัน เนี่ย สมมุติว่าผมใช้หมวกของราเชลใช่ป่ะ คุณก็ต้องมีหมวกของราเชล อีกอันหนึ่งบวกห้าเหมือนกัน อเวกเหมือนกัน มาอีกอันหนึ่งแล้วกดสามแสน มันก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็นสีทอง แต่เลือดมันจะไม่เพิ่มนะ มันจะเพิ่มเดฟให้ มันจะเพิ่มแค่เดฟ อ่ะ ยังไงไปดูกัน ผมไม่กดหรอก ผมมีอยู่แหละ แต่เนี่ย ผมมีอยู่ของลี แต่ผมไม่ได้ <laughs> ผมยังไม่ได้บวก หาของบวกไม่ได้ อ่ะ มันจะอยู่ ไปดูกันว่ามันอยู่ตรงยังไง นี่ครับ นี่คืออาวุธทอง น่าสังเกตดูนี่ เลือดเหมือนเดิมครับ แต่เดฟมันจะเพิ่มขึ้น อ่ะ อันนี้สองร้อยสิบ เอ้ย ไม่ใช่ สองร้อยหนึ่ง อันนี้เป็น สองร้อยแปดสิบเอ็ด ออปชั่นล่างเท่าเดิมครับ โอเค ผมก็ว่ามันก็ ผมก็ว่า ผมก็ไม่อยากให้เขาทำมานะ คือขนาดแค่ของอเวกธรรมดาเราก็หายากแล้ว โอ้โห มาให้เราทำอเวกทองอีก ตีห้าบวกห้า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขอกันไว้แล้วกัน
예, 신난다.
<laughs> โอ้เย่ อีไตจ้า มันบอกงี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ